สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับฮานอย vip ก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะ มีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันนะครับ ออกเวลาหนึ่งทุ่มนะครับหนึ่งทุ่มถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันทุกวันทุกวันนะครับ เมื่อวานนี้เข้าบ่ ให้ห้ากับหกโอ้ มาเจ็ดอีกแล้ว เมื่อวานนี้เดินไม่ดีเลย อืม ไม่เดินเดินไม่ดีเลยเมื่อวานนี้ หลุดหมดอ่าวันนี้เอาคืนทั้งหมดเลยนะครับเอาคืนทั้งหมดนะสาธุสาธุขอให้เด้งดีมาดีเด้ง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 บนล่างเลยนะครับก็ขอขอบพระคุณมากๆนะครับเอามาดูว่ามีอะไรบ้างวันนี้นะ ฮานอย vip เด่นสี่กับห้านะ สี่กับห้านะครับคู่กันกับเจ็ดแปด ศูนย์หนึ่งนะครับเจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดสี่แปดห้า ศูนย์สี่ศูนย์ห้า หนึ่งสี่หนึ่งห้าครับตามนี้นะครับ เน้นที่ศูนย์กับหนึ่งก็ตรงนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ตรงนี้นะครับอ่าเจ็ดห้านะครับเด่นนะอ่าเจ็ดห้าเด่นแปดห้าเด่นนะครับ เจ็ดห้า ห้าเจ็ด แปดห้าห้าแปดศูนย์ห้าห้าศูนย์นะครับหนึ่งห้าห้าหนึ่งนะครับตัวสีเหลืองคือตัวเด่นนะจดเอาไปเลยนะครับอืมครับเรามาชมกันใกล้ๆหน่อยอ่ะ เน้นหน่อยนะครับตรงนี้นะ ในกรอบนี่คือเด่นนะครับเน้นที่ห้านะตรงนี้นะครับใครชอบเลขสี่ก็จัดไปนะครับ วินตรงนี้นะครับวินนะ อ่ะเรียบร้อยแล้วจดเอาไปเลยครับฮานอย vip ออกทุกๆวันเวลาหนึ่งทุ่ม ถึงหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับอืม ครับ อ่าเรียบร้อยแล้วจดเอาไปนะครับ ขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับมันคงมั่งคั่งมั่งมีครับสวัสดีครับ